ดีครับทุกคนผม Domerlost และตอนนี้เราอยู่เกม Okaeri หรือแปลไทยว่ายินดีต้อนรับกลับ ก็เป็นเกม horror ของค่าย Chilla's Art นะ ผมว่าใครบางคนก็น่าจะรู้จักค่ายนี้อยู่แล้วล่ะ เพราะเกมพี่แกเขาก็ดังพอสมควร ในเรื่องของเกมจะเล่าถึงเด็กสาวกับคุณแม่ที่เพิ่งย้ายมาบ้านหลังใหม่นะ หลังจากนั้นก็เจออะไรก็ไม่รู้ งั้นเราลองเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่า สตาร์ทเลย มา
もうこんな時間？
โอ้สายแล้ว
帰らなくちゃ。
ฉันต้องกลับบ้าน เดี๋ยวต้องเอาเสียงแบบนุ่มนวลหน่อย สายแล้วโหแหลมเลย สายแล้ว โอเคป่ะเนี่ย อ่าฮะ เราเดินมาทางนี้ใช่ไหม
えーっと、あー、やば。
แย่ละ
家の場所どこだっけ？
บ้านของฉันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ นี่เราเพิ่งย้ายมาใหม่ใช่ไหมเนี่ย เราเลยแบบจำทางกลับบ้าน ไม่ได้ นี่หรือเปล่าเอ่ย บ้านหลังนี้ไหม ไม่ใช่เหรอ ตอกนี้หรือเปล่าวะ ผมว่าจะมีนะ ทำไมอีกามันเยอะอย่างนี้วะทุกคนดูดิ มันชุมชนอะไรอะมันไม่น่าอยู่เลยอะมีแต่อีกาทุกคน บ่งบอกถึงเขาลางไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอะ นี่หรือเปล่า นี่เรายังไม่เจออีกเหรอ เอ๊ะ นี่หรือเปล่านะ โอเค ผมว่าไม่ใช่แล้วล่ะ นี่จะต้องไปทางนั้นทางนี้หรือเปล่า อ้าว นี่มันไม่ใช่ซอยนี่หว่า ตู้กดน้ำ เราก็นึกว่าเป็นซอย ซอยทางเข้าบ้าน นี่หรือเปล่า นี่ก็ไม่ใช่ คิดว่าน่าจะเลี้ยวขวาตรงข้างหน้านะ ไหน น่าจะใกล้แล้วปะ เดินมาขนาดนี้แล้ว ตรงนี้ก็เป็น สนามเด็กเล่นเหรอ ก็พอมีจุดโล่งอยู่นี่หว่า
わあ、こっちじゃない気がする。
ฉันไม่คิดว่าอย่างนี้นะ เราไม่ใช่ทางนี้เหรอ อ้าว โอ้ ให้ตายเหอะ หลงจริงๆว่ะ แล้วมันทางไหนวะ เฮ้ย อยู่ไหนวะ เมื่อกี้อาชีเมนก็ขึ้นว่าเลี้ยวผิดซอย อาจจะเป็นซอยนี้ก็ได้นะทุกคนนะ แต่ผมก็ไปสุดทางแล้วนะ หรือว่าทางนี้วะ มันไปได้ไหมอะ ไปได้วะทุกคน โอ้โห ทาง นี่ทางเข้าบ้านเนี่ย โอ้โห ออกได้แค่รถจักรยานใช่ไหม บอกทีว่าไม่ใช่ จริงด้วย ใช่ด้วยว่ะ โอ้
ただいま。
กลับมาแล้วค่ะ แล้วแม่เราไม่อยู่บ้านเหรอ เอ๊ะ ภาพมืดจังเลยอ่ะ นี่มันปรับแสงได้ด้วย คือผมขอเอาฟิลเตอร์ฟิล์มนี้ออกนะ มันจะได้ดูสบายตาขึ้นนิดนึง อ่ะ โอเค ไม่ปวดตาแล้วเว้ย มาตอนนี้เราต้องทำอะไรอ่ะ ตามหาแม่เหรอ เปิดก็ไม่ได้ เปิดก็ไม่ได้อีก เอาเนี่ย ไม่ได้ โอ้นี่เป็นของที่เราเพิ่งย้ายมาสินะ เรายังไม่ได้จัดของอะไรเลยเนี่ย ก็แปลว่าน่าจะเพิ่งย้ายมาได้ไม่นาน อันไหนห้องเราวะเนี่ยเฮ้ย แต่จะว่าไปบ้านก็กว้างอยู่นะถึงมันจะแบบอยู่ในตอกซอกซอยแคบๆเหอะ ฮะ เสียงประตู อะไรเปิดวะ ชั้นล่างเหรอ
え、
แม่
お母さん？
คุณแม่ เอ๋ เปิด
気のせいかな。
What ซับไทยโอ้โห เมื่อกี้จะบอกว่าเราแบบได้ยินผิดไปใช่ไหม โอ้มีพระพุทธรูปด้วยไหว้ก่อนครับนะโมตัสสะภะคะวะโต อี
引っ越してからもう一週間経つのか。
เป็นเวลา1สัปดาห์แล้ว ที่แม่และฉันย้ายมาที่นี่ อ่าฮะ บนโต๊ะมีโดนัทมีทิ้งโน้ตอะไรไว้ไหม คุณแม่หายไปไหนอะ อยากรู้จังเลย อะไรอะ อ๋อเตาแก๊สก็นึกว่าอะไรเรืองแสง เอ๊ะ ประตูเนี่ย ล็อกอีกละ โอ้ นี่เป็นห้องนั่งเล่นใช่ไหมเนี่ย เสื่อห้องเสื่อทานามิด้วย เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ นี่เป็นห้องตู้เก็บของเฉยๆเนาะ ปึ๊บ มีอะไรไหมเอ่ย แมวเหรอ
ん？猫ちゃん？
ฮะคุณน้องแมว ไหนวะไม่เห็นแสงก็เพิ่มสุดแล้วนะเนี่ยทำไมไม่เห็นวะ ไหนแมว แมวหลงเสียงแมวหลงเหรออยู่ไหนวะ นี่เหรอหรือมันอยู่ในห้องนี้ ว่าเอ้ยประตูนี้ก็ติด กด E ได้
最後にテレビ見たのいつだっけ？
เมื่อไหร่ที่ฉันดูทีวีครั้งสุดท้ายนะ เราไม่ค่อยได้ดูทีวีเลยเหรอเพื่อน
そういえば最近
เมื่อเร็วๆนี้
お母さん元気ないな。
แม่รู้สึกไม่ค่อยดี อ๋อแม่ไม่ค่อยสบายเหรอ แม่เราเหมือนแม่เราจะป่วยนะ ไหนที่เราพลาดไปอีก อ่ะ
鏡よ鏡、
จกเงาบนผนัง
世界で一番美しいのはだれ？
ใครคือผู้ที่ยุติธรรมที่สุด
なんてね。
อะเล่นอะไรอ่ะเฮ้ย เมื่อกี้ตัวเราเล่นอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
早く物を片付けなきゃな。
ต้องควรทำความสะอาดสิ่งนี้เร็วๆนะ รีบให้เรารีบทำความสะอาดเหรอ เรากดอะไรก็ไม่ได้อะ ตอนนี้ผมกำลังพยายามเดินรอบๆนะให้แบบ อีเวนต์อะไรมัน trigger อะไรสักอย่าง อะ What เสียงมาจากทางขวา ประตูนี้เลยทุกคน คุณแม่เหรอ อีแม่ ทำอะไรอยู่ในห้องอ่ะ โอเค ข้างล่างผมว่าน่าจะสำรวจหมดแล้วล่ะ โอ้โอ้โอ้เสียง ได้แล้วได้แล้ว สวย กว่าจะเปิดได้ อะไรเนี่ย
暗くなったな。
มืดจังเลยนะ เอ๊ะ เอ้า จับไฟฉายดีพระอาทิตย์ดับเลยเหรอ What ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้น โอเคเปิดได้แล้วเว้ย เลข7เหรอ เลข7แล้ว puzzle ใช่ไหมเนี่ยดูทรง นอกบ้านไม่มีอะไร อันนี้เป็นห้องของคุณแม่หรือเปล่าเอ่ย ไหน โอ้โหนี่ไงเราต้องมาเปิดหีบอันนี้สินะ เราได้ไหมนะจำไว้นะทุกคนนะเราได้เลข7มาละ ซึ่งไม่รู้ลำดับเหมือนกันว่ามันอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ ไปเราไปหาต่อไปดีกว่า มาดูห้องนี้ดิ อะเอ เฮ้ย มันปิดกูปิดก่อนได้ไหมเนี่ย ไม่มีอะไรนะมันไม่มีตัวอะไรออกมาจากกำแพงนะ ไหนทุกคนห้องนี้มันมีเลขปะ มีกระดาษโน้ตว่ะ ต้มน้ำห้องน้ำเสือทารามิห้องเก็บของห้องของฉัน อาจจะเป็นแบบการบอกใบ้ก็ได้นะว่าเลขแบบอยู่ห้องไหนบ้าง ห้องของฉัน ห้องของฉันในที่นี้อาจจะเป็นหมายถึงว่าเป็นห้องของคุณแม่ก็ได้นะ คุณแม่อาจจะเป็นคนเขียนสมุดโน้ตนี้ ถ้านี่เป็นห้องของคุณแม่แล้วก็แปลว่าไอ้เลขท้ายนี้เป็น เลข7แน่ๆเลย อ่ะ เลข7ใส่ไปก่อน เดี๋ยวเรามาดูห้องนี้ก่อนดีกว่าเพราะห้องนี้เรายังไม่ได้เปิดดูเลย มี เลข4เลข4นี่เป็นห้องอะไรวะ เหมือนเป็นห้องทำงานเหรอ มีตะกร้าผ้าด้วยอ่ะ อาจจะเป็นห้องเสือทานามิก็ได้นะทุกคนนะเดี๋ยวผมลองใส่ไปก่อน เลข4ใช่ไหมเลข4โอเค มาเราไปหาอีก4ห้องกันดีกว่า เมื่อกี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหม มันก็แค่แมวแมวใช่ไหม แมวหลงใช่ไหมแมวหลงตอนแรกใช่ไหมเนี่ย เปิดไม่ได้เวนเอ้ย เอ๋แล้วก็ห้องน้ำ ปิดก่อนละกันระเวงหลัง เลข2ไป เลข2เราได้เลข2มาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูห้องครัวเลยดีกว่านะ โอ้ เหมือนตรงนี้เฉพาะตรงนี้แค่ที่มันกลับด้าน ห้องครัว กาต้มน้ำนี่เหรอ ไอตัวเราก็ไม่ตกใจอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย แบบห้องนั่นเล่นมันกลับด้านทำไงดีวะเนี่ย เปิดเลย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะไร เฮ้ยตกใจหมดเลยอะ เลข9ห้องนี้เป็นห้องเก็บของหรือเปล่าใช่ไหม เลข2กับเลข9นี่ก็เปิดยังไม่ได้ เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนก่อนละกัน What ตอนแรกเป็นอย่างนี้ไหมเนี่ย กระดาษอะไรวะกระจายเต็มพื้นหมดเลย อ่ะห้องน้ำเป็นเลข2เนาะ 2ส่วนห้องเก็บของเป็นเลข9เฮ้ยไม่ใช่สิ เลข9ป่าเอ้ยผมไปโดนใจ เป็นเลข7เหมือนเดิม ส่วนอันนี้ผมเดาเองเราต้องเดาเองหรือเปล่าเนี่ยผมว่าผมสำรวจครบหมดแล้วนะมันจะมีเฉพาะบางห้องที่ยังแบบล็อกอยู่อะไม่แน่ใจว่ามันปลดล็อกให้หรือยัง ยังล็อกอยู่ ทำไมสภาพบ้านเป็นอย่างนี้วะ ห้องนี้ยังล็อกก็ยังเปิดไม่ได้ ห้องน้ำเป็นเลข2ที่จริงเหลืออีกตัวหนึ่งผมสามารถแบบเดาได้เลยนะแต่เราจะลองไปหาดูก่อน ทุกคนเมื่อกี้แบบ กำลังเรียงเลขอยู่แล้วมันก็เปิดได้เลยอะทุกคน แล้วผมก็ไม่ได้อัดเอาไว้ด้วย โอเค
え、これって借金ってこと？
อันนี้มันเป็นหนังสือสัญญาหนี้เหรอ What เสียงอะไร คุณแม่เหรอ จะบอกโอ้ ประตูโอ้โห วะ โอ้ คุณแม่ คุณ แม่ สมุดโน้ตด้วย4 ชั่วโมงต่อมา วอตนี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เป็นป่าสลัวสลัว มืดมืด เมื่อกี้ก็พอเข้าใจแล้วล่ะเมื่อกี้แม่เราเป็นหนี้แล้วก็ เลยฆ่าตัวตายไป งั้นที่คุณแม่เราย้ายบ้านมาก็อาจจะเป็นเพราะเป็นหนี้ก็ได้นะทุกคน แบบหนีเจ้าหนี้มาป่ะเนี่ย แต่ตอนนี้ผมยังไม่เข้าใจว่าเรามาโผล่ที่ป่านี้ได้ยังไง4 ชั่วโมงต่อมาเรา มาทำอะไรที่นี่อุ๊ อย่าเด้อ อะไรอ๋อแท่งไม้ก็นึกว่าแบบป้ายสัญลักษณ์อะไรสักอย่าง เอ๊ะ เป็นคล้ายๆแบบ เป็นวัดเหรออ๋ออ้าวโอ้โห วัดเก่ามีเก้าอี้กับเชือกพร้อม โดกิโดกิเลย อย่าบอกนะว่าเราต้องขึ้นไปอ่ะไม่หรอกใช่ไหม ไม่วะทุกคน เรามาทำอะไรที่ก็คือให้เราเดินผ่านไปเฉยๆเหรอ หนูคิดถูกแล้วนะที่หนูไม่ได้คิดสั้นอ่ะ ไปเว้ยชีวิตต้องก้าวต่อไปอ้าวไปต่อไม่ได้ กำลังจะก้าวเลยก็ไปต่อไม่ได้แล้ว สำรวจด้านข้างได้ไหม อะไรวะเนี่ยเห็ด ปึ๊บอย่าบอกนะว่าเราต้องทำจริงๆอ่ะ แต่เมื่อกี้ผมกด E แล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้นะ โอเคกูทำได้ละ จบเลย โอ้โหมีเสียงให้ด้วย ก็คือ น่าจะไปทั้งแม่ทั้งลูกเลย จบได้ยังเอ่ย อ่ะสรุปเนื้อเรื่องเลยแล้วกันนะ ก็คือคุณแม่มีหนี้สินท่วมหัว จึงย้ายบ้านหนีมา ซึ่งลูกสาวก็น่าจะไม่รู้เรื่องหนี้สินเนี่ยนะว่าคุณแม่เป็นหนี้ท่วมหัว แล้วมันก็จะมีฉากหนึ่งใช่ไหมที่กระดาษแบบกระจายอยู่ตรงหน้าบันไดอ่ะซึ่งนั่นน่าจะเป็นแบบกระดาษหนี้สินของคุณแม่นะ แล้วก็เสียงโครมครามตอนแบบอยู่ในบ้านนั้นก็น่าจะเป็นตอนที่คุณแม่กำลังแขวนคอตัวเองเลยนะ พอลูกสาวรู้เรื่องของคุณแม่แล้วก็มาเจอคุณแม่แบบแขวนคอตุยเนี่ยนะ แล้วก็มาเจอกระดาษลาตาย ลูกสาวก็น่าจะแบบอับจนหนทาง แล้วก็มีจุดจบเหมือนคุณแม่แหละ แล้วเกมนี้ก็มีฉากจบเดียวด้วยนะทุกคนนะ เอาล่ะ ก็จบไปแล้วกับเกม Horror อีกหนึ่งเกม สนุกกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าสนุกก็กดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะ หรือใครดูคลิปจบแล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยแบบพี่ผมดูคลิปจบแล้ว หรือมีเกมแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ได้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละแล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย